เอาเพลง มาเลย
Can we be friends?
ขณะนี้นะคะพิธีเปิดวันงานสืบสานประเพณีลอยกระทงนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตบมือดังๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ข้าวหลามกับไก่กอและ ของกินแสนอร่อยของที่นี่นะคะ กระทงประกวดสวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เจี๊ยบก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ